สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกชาว Forexfusion ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอกราฟประจำวัน วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็หายไปหลายวันนะครับ เพราะว่าติดธุระแล้วก็ไม่ได้อยู่ เอ่อ อยู่บ้านด้วยนะครับ ทำให้ไม่ค่อยสะดวกในการที่จะ อัดคลิปวิดีโออะไรพวกนี้นะครับ แต่ก็ยังตอบแชทสมาชิกเหมือนเดิมนะครับ มาดูทองคำนิดนึงครับ หลังจากที่มันติดแนวอะเนาะ อย่างที่บอกติดโซนใหญ่ โซนนี้ใช่ไหม อ่า ก็คือเป็น pullback นั่นแหละนะครับ พอมันติด pullback ปุ๊บมันก็เทลงมาเลยนะครับ เทลงมาอย่างเดียว อย่าลืมครับว่ามันเทลงมาแบบนี้โอเคจริง แต่ว่าถ้าเราไปดูเรื่องของโครงสร้างของราคาเนี่ยนะครับ การที่ up การที่ราคาเนี่ยมันจะเป็น downtrend เนี่ยนะครับ มันต้องวิ่ง มันต้อง มันต้องวิ่งไงครับ เอาตอนแรกเป็น up มาก่อนเนาะ อ่า ทีเนี้ยพอมันเปลี่ยนจาก up เนี่ยครับ เป็น down เนี่ยครับ มันจะต้องเกิดพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งไอเนี้ย <coughs> ไอตรงเนี้ยก็คืออันนี้ เห็นไหม ส่วนไอชุดนี้ที่มันวิ่งขึ้นเนี่ยก็คืออันนี้ ตาหันไหม อ่า เอาตัวนี้แล้วกันหนาๆ นี่ เห็นไหมครับ อ่า แล้วมันก็เทลงไปเลย แล้วมันก็เทลงไปเลย ถูกไหมครับ หลุดโลไหม สีไหนน้ำเงิน หลุดโลไหมครับ หลุดโล ถูกไหม หลุดโล ก็คือทำโลว่าโลว่าแหละ ตอนนี้ค้างอะไรครับ ถ้าเราดูเนี่ย นี่ไง ค้างไหม อ่า ค้างเด้งนะครับ เดี๋ยวทองคำเนี่ยมีโอกาสนะครับ ที่จะเด้งอีกหนึ่งครั้งนะครับ ยังไงก็ต้องเด้ง เพราะว่าคือมันจะลงเป็นขาเดียวตรงๆแบบนี้ไม่ได้ มันจะไม่แข็งแรงเนาะ มันควรที่จะเด้งขึ้นมาแล้วก็มาเขาเรียกว่า เนี่ย มาทำเขาเรียกว่า คือถ้าเป็น downtrend มันต้องเป็น high ที่ต่ำลงอะ่ะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ high เลยนะครับ ถูกไหม ถ้ามันจะเป็น downtrend จริง มันต้องวิ่งอย่างเงี้ย ถูกป่ะ เนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย ใช่ไหม แต่ตอนนี้คือยังไม่เห็นอย่างนั้น เพราะนั้นแล้วทองคำมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่อยากจะ buy เนี่ย ก็สามารถที่จะ buy ได้นะครับ ก็คือ buy ด้วยเงื่อนไขของเขาเรียกว่ามัน มันยังเหลือค้างเด้งอยู่ครั้งหนึ่งก็ buy ขึ้นไป แล้วก็ sell ยาวๆนะครับ ก็จะเห็นว่าพฤติกรรมนี้มันเหมือนอะไรฮะ มันก็เหมือน คิว เอ็ม ก็ คิว เอ็ม นั่นแหละพูดง่ายๆ แต่มันเป็น คิว เอ็ม ในภาพใหญ่ก็คือของ สี่ ชั่วโมง ถูกไหมครับ ถ้าให้ผมตีเนี่ย ตีโซนเนี่ยจำได้ไหม ถ้าเราคุยในเรื่องของพี่หลามเนี่ยนะครับ ผมสอนไปแล้วเนี่ย เวลาผมตีพี่หลามผมตีอย่างนี้ <coughs> นี่คือโซนที่ผมจะรอ นี่คือโซนที่ผมจะ รอ sell เนาะราคาขึ้นมาไงไม่รู้อะแต่มาแนวเนี้ยผม sell เพราะว่ามันเป็น คิว เอ็ม แอล นะครับ มันคือ คิว เอ็ม แอล นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกถ้าเราจะงัด buy ขึ้นมาก็คือเป็นเขาเรียกว่า buy to sell นั่นเอง เล่นได้เนาะแนวที่มันน่า buy จริงๆในในในแบบในในโซนเนี่ยครับที่ผมเห็นก็คือแนวนี้ครับ หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ โดยประมาณ อืมเป็นโซนที่น่า buy นะครับ ทีนี้เรามาเช็ค pattern pattern นิดหนึ่ง ตัวนี้พัก สามสิบแปด เอ็งชั่นต่อ โอเค ไม่หลุด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ชื่อโอเค X A B C D นะครับ มองเป็นนะครับการฟอร์มลงมาจบ ในรูปแบบของตัว Shark Pattern นั่นเอง อ่ะ แนว พี อาร์ ซี ก็จะประมาณนี้นะครับ คือแนวที่ มีโอกาสที่จะกลับตัวนั่นเอง มาตรงกับ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ด้วย เพราะฉะนั้นนะครับทีนี้ลองลองนะครับใส่สามได้เข้าไปด้วยนะครับ ใส่สามได้เข้าไปด้วย อขอเป็นเส้นทึบๆหน่อยละกัน เส้นทึบๆหน่อย โอ้โห เหลืองนี่มองไม่เห็นเลย อ่ะ เห็นไหมครับ เราจะเห็นนะครับว่า โอเค นี่ได้หนึ่ง ได้สอง เอ๊ะ แบบนี้หรือเปล่า ได้ที่สามแล้วขึ้นเลย ได้ไหม ตรงกับ D point ของตัว Shark ด้วยเหมือนกัน ใช่ไหมอ่ะ ใครที่ซื้อแผนนี้ก็เล่นครับ แค่นี้ นะ ใครซื้อแผนนี้ก็เล่น โอเค volume profile นิดหนึ่ง โอเค อ่า อันนี้ไม่ อันนี้ไม่หนับหนุน แต่ว่าชุดใหญ่นี้หนับหนุนเห็นไหมครับ ชุดใหญ่เนี่ยเห็นไหมครับ <coughs> วี โอ ซี เนี่ยนะครับ ใช่ป่ะ วี โอ ซี ป่ะ เอ้ย พี โอ ซี อ่ะ <laughs> ไม่ไล่นานจำชื่อไม่ได้ พี โอ ซี เห็นไหมครับ ตัวที่มัน peak ที่สุดของตัว volume profile เนี่ยนะครับ มาอยู่ที่แนวนี้พอดี หมายความว่าไอแนวราคาเนี่ยครับ อ่าเขาเรียกว่ามีแรงซื้อแรงขายเนี่ยค่อนข้างหนาแน่น ค่อนข้างสูงว่างั้นเถอะ นะครับ สังเกตจากที่ ตรงนี้ครับมี imbalance ด้วยนะครับ ซึ่ง imbalance เนี่ยมันบ่งบอกถึงว่า ราคาเนี่ยนะครับ <coughs> มันพุ่งออกจากโซน base หรือว่าโซนที่มันมีการ ชะลอตัวเห็นไหมครับ กราฟมัน sideway ถูกไหมช่วงเนี้ยอ่า ก็คือคนเนี่ยคิด คนในตลาดคิดอยู่ว่า เฮ้ย กูจะเอาขึ้นหรือกูจะลงดีวะ เข้าใจปะแล้วสุดท้ายครับ คน คนในช่วงเนี้ยเขาก็ตัดสินใจที่จะนำพาราคาทองคำนั้นเบรก ขึ้นไปด้านบน นะครับ ก็คือพร้อมใจกัน buy ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยทำให้เกิดเป็นแท่งตันแท่งนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งแท่งตันแท่งนี้ก็ส่งผลให้เกิด เขาเรียกว่าความ ไม่ balance กันของราคา คือ buy ขา buy เยอะคน buy เยอะ ราคาก็ถูกดันขึ้น เกิดเป็นแท่งตัน ก็เรา มันก็เลยเรียกว่าเป็น imbalance เข้าใจไหมงงไหม <laughs> ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่า buy ตรงนี้แหละ <laughs> ก็คือถ้าใครอยากจะ buy คือเหงามากแบบ อยากเล่นอ่ะ ก็ buy รอ buy ที่ราคาสักประมาณสัก หนึ่งเจ็ดสองสี่ นะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่ โดยประมาณนะครับ ตรงนี้เป็น อ่าแนวนี้แนวนี้ครับค่อนข้างน่าจะทิ้งไส้ที่แนว หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่ นะครับ ตรงนี้มองเผินๆนี่ใคร เป็น คิว เอ็ม ได้นะครับแนวนี้เป็น คิว เอ็ม ได้ เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าท่านจะ sell ที่ supply นี้ ลงมาก็ไม่แปลกนะครับ เล่นได้นะ ไม่ว่ากัน แล้วแต่ท่านเลย นะครับ แล้วแต่ท่านเลยคือสามารถที่จะ sell ลงมาเพื่อ buy ตรงนี้ขึ้นไปได้ นะครับ แต่ถ้าพูดถึงระบบของผมเลยเนี่ยนะครับ ที่สอนกันอยู่ในห้องเนี่ยนะ <coughs> ก็คือไม่ไม่ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น นั่งกุมมือ ชิวๆนะครับ ก็คือรอให้ราคามันวิ่งขึ้นมาสัก เขาเรียกว่าถ้าราคา break demand นี้ได้ เอ้ย supply นี้ได้นะครับ ก็คือเบรกแนวโซนนี้ได้ปุ๊บ ผมก็จะ mark up ตรงนี้เป็น swing low นะครับ เห็นไหมตอนนี้ยังไม่ได้ ผมได้เฉพาะ high เนาะ ผมจะ mark ตรงนี้เป็น swing low แล้วผมจะได้กรอบราคามา ผมก็จะเริ่มโฟกัสที่จะเล่น sell ละนะครับ โอเคไหมคือผมจะไม่งัด buy ขึ้นมา ผมจะรอแบบ sell อย่างเดียวนะครับ มันก็แล้วแต่ระบบนะ คือบางทีเนี่ยพอเรารู้เยอะๆเนี่ย คือผมรู้นะว่าตำแหน่งเนี้ยมันจะต้อง sell แต่มันอยู่ที่ว่าณต้องณจังหวะนั้นเราใช้ระบบอะไรเข้ามาจับ เข้าใจไหมครับ อย่างเช่นแนวนี้เหมือนกัน ผมรู้ว่ามันเป็นแนวที่น่า buy นะ เออแต่มันก็อยู่ที่ช่วงนั้นแล้วว่าท่านจะหยิบ จับระบบอะไรเข้ามา โอเคนะ เสียงดังนิดนึงนะครับ เขายิงล้อรถไอตัว สิบล้อนะครับสิบล้อเข้า โอเค อ่ะประมาณนี้สำหรับทองคำก็มีแนวโน้ม ที่จะกลับตัวที่ประมาณสักหนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งเจ็ดสองสี่แล้วก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่โดยประมาณ นะครับ โอเคเนาะอย่างตอนนี้ถามว่าน่า buy ไหมผมว่ามันน่าจะลงอีกชุดหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเราตีสามไดแล้วเนี่ย เห็นไหมครับ มัน เนี่ยไดหนึ่งไดสองแล้วก็เนี่ยไดสามคือมันจบที่โซนพอดีนะครับ รอรออีกนิดนึงแล้วกันนะครับ ทองคำน่าทิ้งอีกขา ทีนี้เรามาเช็คไอตัว อาร์ เอส ไอ นิดนึงอ่ะดู อาร์ เอส ไอ นิดหน่อย เห็นไหมครับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยของสี่ชั่วโมงเป็นไงครับ peak ครั้งแรก peak ครั้งแรกเนี่ยให้มโนว่านี่คือ wave สามได้เหมือนกันนะครับ จากที่ผมสอนในห้องคือแบบเราไม่รู้อยู่ในอิโนอิเนอะไรเนี่ยหนึ่งสองเนี่ยสามตอนนี้กำลังปรับสี่นะครับ A B C เนี่ยสี่แล้วก็ลงห้านะครับเวลาขึ้นสี่พักอะไรครับ ขึ้นสี่จะพักอยู่ที่ สามแปดห้าสิบนะครับในการเขาเรียกว่าให้เราวัด Fibo จาก สองนะครับ wave สองมาหา wave สามแล้วก็สี่จะพักอยู่ช่วงประมาณสามแปดห้าสิบ เห็นไหม อ่าเพราะเนี่ยก็อาจจะขึ้นมา test ที่ประมาณสักแนวสามแปดอยู่สองที่มันมี supply อยู่ แล้วก็อาจจะทิ้งลงอีกหนึ่งชุดก็คือการก็คือจบรอบแล้ว นะครับจบรอบแล้วก็อาจจะดีดตัวขึ้นละ เห็นไหม ใช้ได้เหมือนกันเห็นไหมอยู่ที่เราใช้ระบบอะไรอะเอาเอาตรงๆเลยเออมันเยอะนะมันเยอะอยู่ที่เราถนัดแล้วก็ชอบด้วย เนี่ยเหมือนเงี้ยผมรู้ว่าโอเคเฮ้ยแม่ง peak ครั้งแรกเว้ย sell ดีกว่าเดี๋ยวมันต้องมี new low แบบนี้ได้ไหมได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นระบบละใช่ไหมอ่ะทีนี้จะเล่นเล่นไงอ่ะอ่ะดูนะอ่ะดู เอช วัน เห็นราคาโอเคราคาติด supply แล้วถูกไหมครับทีนี้ปรับไปดูที่สิบห้านาทีสิบห้านาทีเนี่ยราคาเนี่ยเรายังไม่เห็นเกิดการ CHoCH เกิดขึ้นนะครับเรายังไม่เห็นราคาเนี่ยมันเสียทรงนะว่างั้นเถอะนะครับแนวนี้เนี่ย high พอๆกันระวังเกิดเป็น liquidity ด้วยนะครับเนี่ยไม่แน่อาจจะเบรกขึ้นมาอีกหนึ่ง high ทั้งหมดเลยแล้วก็มาเก็บ high นี้ก็มีโอกาสให้ระมัดระวังนะครับทีนี้เอาไปดูห้านาทีห้านาทีราคาต้อง break low นี้ฮะถ้าเบรกอ่าเบรกแล้วโอเคก็คือเกิดการ CHoCH แล้วเรียบร้อยนะครับเกิดการ CHoCH แล้วแล้วทีนี้ถ้าอยากจะ sell อ่าสมมติผมอยากเล่นคนเดียวผมก็จะ sell แนวนี้ครับเนี่ยผมจะ sell แนวนี้นะครับก็วางออเดอร์ sell limit stop loss เนี่ย ที พี ก็ low เดิมก่อนอะไรเงี้ยเนี่ย ที พี ก็ low เดิมก่อนนะครับเนี่ยก็หนึ่งต่อแปดแล้วอ่ะเห็นไหมแล้วก็เล่นกันอย่างเงี้ยครับแพ้ก็ช่างมันเออแพ้ก็ช่างมันนะครับหรือใครงานละเอียดเป็นไงครับรอให้ราคาขึ้นมา test โซนนี้นะครับแล้วอะไรครับ CHoCH อีกครั้งหนึ่งแล้วค่อย sell ได้ไหมได้เห็นไหมครับโอเคไหมอืมแค่นั้นเองนะครับว่าจะพลาดเลยอะโอเคอ่ะสี่ชั่วโมงเนี่ยถ้าลงอีกชุดหนึ่งมันจะเป็นไดพอดีถูกไหมอ่าแสดงว่าน่าจะพอดีกับโซนที่ผมบอกไว้แหละทีนี้มาดู เอช วัน นิดหนึ่ง เอช วัน เนี่ยอ่ามันมันเริ่มเป็นไดแล้วล่ะแต่เหมือนจะทำลายไดตัวเองอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้นะหมายถึงว่าถ้ามันดูยากเงี้ย อาร์ เอส ไอ ปุ๊บผมดูของสี่ชั่วโมงจบเห็นไหมเดี๋ยวมีอีก low หนึ่งจบนะครับสำหรับตัว <coughs> ทองคำไปดูที่คริปโต currency บ้างดู บี ที ซี บ้างครับ อ่า บี ที ซี เนี่ยนะครับอ่าหลังจากที่มันทำลายกรอบในการ buy ของผมนะครับตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นอะไรครับกรอบในการ sell ละนะครับตอนนี้ยังไม่ได้นะแต่ว่าในอนาคตเนี่ยถ้ามันดีดตัวขึ้นมาโอเคเราจะได้กรอบในการ sell เนาะทีนี้ sell ตรงไหนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าราคามันยังอยู่ด้านล่างอยู่เลยอะนะครับก็ไม่รู้จะหาจุดไหนให้ครับไม่รู้หาจุดให้แต่สิ่งที่เราพอที่จะดูได้นะครับก็จะเห็นว่าไอ้แนวเนี้ยเห็นไหมครับ มันเป็น low ที่มันพอๆกัน ถูกไหมมันมีโอกาสที่จะเป็น liquidity แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าไอ้ low เนี้ยห้าม buy ไม่ว่าจะเกิด Q อง คิว เอ็ม หาเหวอะไร ห้าม buy เด็ดขาด เพราะว่ามันจะแทงลงครั้งหนึ่ง ไม่แน่อาจจะลงมาเก็บโซนนี้ก็ได้ครับ อ่า โซนนี้นะ เนี่ยโซนนี้ แล้วก็ลองใช้ตัว channel line ช่วยได้ไหมอ่า ไม่ไหว ตรงนี้ ตรงนี้ได้ไหมอ่า เนี่ย น่าจะต้องเป็นเส้นนี้แล้วล่ะ เนี่ย เห็นไหมครับ อ่า น่าจะเป็นที่ อ่า channel line เส้นนี้ช่วย แล้วก็มี เอช ดี ซี แนวนี้ช่วย เห็นไหมอ่าจะว่าอะไรอีก อ่ะดูไดเห็นไหมครับ P ครั้งแรก P ครั้งแรกเนี่ย ให้เป็น wave สาม <laughs> โอเคไหมหรืออะไรก็ได้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ <laughs> โอเคไหมคือมันจะเป็นชุดสุดท้ายอ่ะ คือมันเป็นอะไรนะ เอ ถ้าจะนับเป็นหนึ่งสองมันก็จะน่าเกลียดนะ เพราะว่าขาพวกนี้มันมันเรียบเกินไป ก็อาจจะนับเป็นอย่างเงี้ย สมมุติเราเราไม่รู้อะไรเนาะ ผมก็นับเป็นเป็นแฟดเลย A B C เนี่ย C อยู่นี่ ทีนี้ครับ ตัวขา C ของแฟดเนี่ยมันต้องลงมาทั้งหมดเนี่ยห้าคลื่น แสดงว่าอันเนี้ยเป็นคลื่นสามอยู่ คือหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้ อ่ะ เช่นหนึ่งอยู่นี่ก็อ่ะหนึ่งสองสามนี้ก็ได้ครับสองสามสี่ห้า off สามตัวนี้ปรับ A B C เป็นสี่นะ สี่อยู่นี่แหละ แล้วก็ห้าจบนี่ เห็นไหม ก็ใช้ อาร์ เอส ไอ เนี่ยในการช่วยนับสถานะคลื่นได้เช่นเดียวกันนะครับอาจจะมั่วหน่อย ทีนี้ถัดมาจำได้ไหมครับว่า wave สี่ต้องพักเท่าไหร่ครับ จับ Fibo จากสองมาหาสามถูกไหมครับสี่ต้องพักอย่างน้อยเนี่ยสาม แปด ห้าสิบอ่ะแสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าโอเค เฮ้ย มันอาจจะขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง อย่างน้อยเนี่ยสามไปอยู่สองทีนี้บางทีมันก็ไม่ถึงนะยี่สิบสามจุดหกก็มีบางทีเนี่ย บางทีมันพักยี่สิบสามจุดหกก็มีเนี่ยโอเค เฮ้ย ได้ โอเคไหมอ่ะอันนี้อาจจะอาจจะปรับเป็นลักษณะของตัว A B C เป็น running flat หรือเปล่า อ่า ปรับ C ถูกไหมครับ คือบางคือปกติแล้ว wave สี่ต้องพักสาม แปด ห้าสิบ แต่บางทีเนี่ยพักพักยี่สิบสามจุดหกก็มีนะครับ มันแล้วแต่ความแรงของคลื่นช่วงนั้นนะครับ คิดคิดว่าน่าจะลงอีกคลื่นหนึ่งน่าจะลงอีกชุดหนึ่งให้จบ เดาไหมโคตรเดาเลยนะ <laughs> โอเค สมมติเราตัดเรื่องของการไล่คลื่นออกไปเนี่ย ดูเฉพาะ อาร์ เอส ไอ เนี่ยรู้ไหมว่ามันน่าจะลงอีกชุดหนึ่ง รู้ถูกไหมเออถ้ามันลงอีกชุดหนึ่งปุ๊บไดแน่นอนเพราะอะไร พออันนี้ทิ้งตัวลงมาปั๊บไอ้นี่ตามไม่ทัน ถูกปะก็เป็นไดไหมฮะ เออ ก็ไดดูแค่นี้ก็ได้ปะโถไม่ต้องไปลงไล่บงไล่ wave เหมือนเขาก็ได้ ถ้าเราไม่ถนัดนะ อ่าเพราะ บี ที ซี น่าจะทิ้งลงอีกหนึ่งชุดนะครับเราก็หาเงื่อนไขอื่นเพิ่มเติมครับ เช่นสามได้อะตีได้ไหมอ่าเนี่ย อย่างเงี้ยตีได้หมดเลยเนี่ยมันน่าจะทรงเนี้ย ถูกไหมอ่ะทีนี้ลองเช็ค pattern นิดหนึ่ง ห้าสิบ โอเค ไม่หลุด โอเค ฟาบ อ่า ได้เลยครับ ชุดนี้น่าจะฟอร์มจบในรูปแบบของ alternate chart นั่นเองนะครับ แล้วเราก็ ลากขึ้นมา จับ retracement ประกอบ ก็จะได้แนว พี อาร์ ซี เกิดขึ้นมานะครับ นี่คือแนว พี อาร์ ซี นะครับ จับ expansion แนวนี้ แนวนี้ stop loss อยู่นี่ โอเค ถ้าจะเล่น buy limit buy limit stop loss อยู่สักตรงนี้แล้วกันนะครับ เช็คด้วย volume profile ไม่นับหนุน volume profile <laughs> ไม่นับหนุน โอเค งั้นก็ไม่ต้องใช้มันนะครับ โอเค อ่ะ จบ เพราะนั้น BTC วันนี้นะครับ น่าจะลงอีกหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็กลับตัวขึ้นนะครับ แต่ว่า แต่ว่าการขึ้นครั้งนี้มันจะเป็นการขึ้นแบบนี้นะ ขึ้นเพื่อลงต่อนะครับ เพราะว่าอะไร อย่าลืมกรอบราคาของเราด้วยนะครับ กรอบราคาของผมตอนนี้คือเนี่ยครับ swing high swing low ยังไม่ได้นะครับ ไม่แน่อาจจะมากลับตัวตรงนี้เนาะ สมมติกลับตัวตรงนี้นะครับ ผมจะได้กรอบราคาแบบนี้ เออเนี่ย ผมก็จะหาจังหวะในการอ่า sell ลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคเนาะ แล้วแต่ระบบที่เราใช้ บางท่านรู้สึกว่าการทำกรอบตัวโครงสร้างราคาเนี่ย เหมือนมันเหมือนมันจำกัดให้เราเล่นอยู่ในกรอบเกินไปอ่ะท่านไม่ชอบใช่ไหมอ่ะโอเคก็ลบทิ้ง ตัดเรื่องของการทำกรอบราคาทิ้ง แล้วก็ใส่ตัว channel line เข้ามา ก็คือใส่ channel line แทน ถูกไหมอ่ะผมก็หามุมในการตีก็เห็นว่าโอเค เฮ้ย มีเส้นนี้วะเฮ้ย ที่มันเข้าท่าไหมครับ เนี่ย เส้นสีแดง เฮ้ย เส้นนี้มันเข้าท่าเว้ยเฮ้ย เนี่ย สอนไปแล้วเนาะ เรื่องของการตี channel line เนี่ยเห็นไหมครับ ผมพิจารณาจาก swing low สองอันนี้ ผมก็ลากเชื่อมกัน แล้วก็ก๊อปมาวางข้างบน ถูกไหม ผมก็จะได้ลู่วิ่งแล้ว พอผมได้ลู่วิ่งปุ๊บ ผมก็มาดูว่า เฮ้ย ไอแนวเนี้ยนะครับ ที่มันชนกับ channel line ด้านล่างเนี่ย มันมีโซนไหมอ่าโอเค ถ้ามีก็เล่น มีโซนไม่พอ มี pattern จบตรงนี้ได้ไหม แค่นั้นเองครับ ส่วนใครที่ถนัดเรื่องของการ คือใครที่ชอบ divergence โอเค ก็เปิดขึ้นมาดูได้ ก็เห็นว่า เออ เฮ้ย น่าจะสนับสนุนกันพอดี เพราะว่าถ้าไอ้ตัวเนี้ยทิ้งลงมาแบบแรงๆ แล้ว แล้วไอ้เนี้ยมันจะตามไม่ทัน ถูกไหมครับ มันก็จะเกิดเป็น divergence พอดีเป๊ะ แค่นี้จบครับ เห็นไหม ท่านไม่เป็นจะต้องมาไล่กรอบราคาเหมือนผมก็ได้นะครับ คือแค่เชื่อไหมว่าทุกอย่าง ทุกอย่างแม่งจะกลับมา back to basic หมดเลย ไม่ว่าท่านจะไปเรียนระบบอะไรก็ตามนะ พอเราไปดูแก่นจริงๆของระบบเนี่ย มันคือ back to basic หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอตัว Elliott Wave เนี่ย ถ้าท่านไม่รู้จัก Dow Theory เนี่ย ที่แบบแม่งโคตร basic เลยเรื่องของ Dow Theory การดู High ดู Low การเป็น Up Trend การเป็น Down Trend ท่านก็ไม่สามารถที่จะไล่สถานะขึ้นได้ ถูกถูกไหม เพราะว่า Elliott Wave เนี่ย ก็มาจากพื้นฐานจากทฤษฎี Dow Theory เหมือนกันนะครับ ทีนี้ Harmonic ล่ะ Harmonic ก็หยิบออกมาจาก Elliott Wave อีกต่อหนึ่ง แต่เราหยิบบางช่วงเหมือนตัดท่อนของ Elliott Wave ออกมา เพื่อเล่น หรือมองมองแบบว่ามองขาจบ cycle ของ Elliott Wave ไปเลย ถูกไหมครับ เหมือน wave เขานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ของเรารู้เลยว่า ห้า จบไหน เหมือนเราข้ามขั้นตอน แต่ถามว่ามันจะจบตรงนั้นจริงไหมก็ไม่รู้ เพราะว่าไม่มีกฎ แต่รู้แค่ว่าสัดส่วนประมาณนี้จบตรงนี้ได้ เข้าใจไหม ทุกอย่างแม่ง back to basic ครับ ไม่ต้องหาท่าอะไรเยอะแยะหรอก เล่นแบบ basic นี่แหละ ถามว่าถ้าท่านไม่รู้จัก Harmonic เลยเนี่ย ขออย่างเดียวคือตี Channel Line ได้แล้วดู Divergence เป็นเนี่ย รู้ไหมว่ามันต้องลงมาอีก low หนึ่ง ถ้าท่านรู้ปุ๊บ ท่านจะ buy ยังไงอ่ะ พอเรารู้แล้วว่า สมมติเราไม่รู้ Harmonic เรารู้แค่ว่าไอแนวเนี่ย เฮ้ย เราจะ buy ไว้ เพราะว่าถ้ามันลงมาชุดหนึ่งมันจะเป็น di แล้วติดโซนพอดีเนี่ย ท่านจะ buy ยังไงถามตัวเองก่อน เวลาราคาลงมา test โซนเนี่ย buy ยังไงบ้าง จะ buy ยังไงอ่ะ เช่น Price Action ไหม เจอ pin bar เมื่อไหร่กูซัด Engulfing ไหม มี Engulfing ที่แนวนี้กูซัด คิว เอ็ม ไหมโอเค เรียนเรื่องของ คิว เอ็ม Price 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 Pattern มาเนี่ย มี คิว เอ็ม ปุ๊บกูซัด เห็นไหมครับ แค่นี้เอง โอเคไหมอ่าพอพอเข้าเสร็จแล้วปุ๊บ ที่เหลือคืออะไรครับ เรื่องของการถือละนะครับ การจัดการออเดอร์ละนะครับ ยากที่สุดไม่ใช่การหาจุดเข้า แต่เป็นการที่เราได้ของแล้วเนี่ย ได้ออเดอร์แล้วเนี่ยทำยังไงกับมันต่อไป ถูกไหมผมเชื่อเลยว่าทุกท่านสามารถดูว่าแต่ละตัวเนี่ย เอ้ย ดูว่าตรงไหนเนี่ย เฮ้ย เป็นจุดเข้าอ่ะ ท่านรู้อยู่แล้วว่าตรงเนี้ยเป็นจุดเข้า แต่พอได้ของแล้วเฮ้ยทำยังไงวะ เผื่อมันย้อนกลับมาเป็นไงครับ รีบปิดซะงั้น มันแค่แหย่ลงมาเล่นเดี๋ยวมันพุ่ง ถูกไหมท่านก็รีบปิดก็มี บางท่านไม่ปิดโดน stop loss ก็จะตบเข่าตัวเองว่า เออ กูน่าจะปิดตั้งแต่แรก ไม่น่าถือเลย ถูกไหม เนี่ยคือสิ่งที่มันยากครับ จุดเข้าไม่ยาก จุดเก็บกำไรนี่ยากครับ ต่อให้เราเข้าในจุดที่แบบแม่งขี้เหร่มากๆนะ แต่ถ้าเรารู้ว่าเราต้องเก็บตรงเนี้ย ผมถามว่ามันขาดทุนไหม ไม่ใช่ไหม ถูกไหม ต่อให้คุณเข้าในจุดที่แบบแม่งโคตร perfect แต่ถ้าคุณไม่เก็บอะมีความโลภอยากถือระยะไกลๆ มันก็ย้อนกลับมาขาดทุนได้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างสำคัญหมด นะต่อให้จุดเข้าตรงนี้ผมแม่งแบบเละมาก คือเห็นจุดเข้าผมแล้วทุกคนแบบเบ๊ปากไอ้เหี้ยมึงเข้าเหี้ยอะไรวะตรงนี้แต่ผมเข้าปุ๊บมึงแล้วผมเก็บอะ แล้วผมมีกำไร อ่าทำไมอะ เทรดแบบนี้ผมจะเทรดแบบนี้ได้กำไรแบบนี้กูจะเทรดแบบนี้ <laughs> เข้าใจไหม <laughs> จะเทรดแบบนี้เออวันอย่าไป อย่าไปดูคนอื่นมาก เชื่อตัวเองเชื่อแผนของตัวเองทำตามแผนให้ได้นะครับเทรดเดอร์ทุกคนเนี่ย ที่เขาเก่งๆนะเก่งกว่าผมเยอะแยะเลยที่เขาสอบกองทุนต่างๆเนี่ยสิ่งที่เราเห็นอย่างเด่นได้ชัดคือหนึ่งเขาทำตามแผนของตัวเองได้มีความนิ่ง นะครับคือจะไม่ค่อยดูของคนอื่นนะดูก็ดูงั้นนะแต่ว่าเราก็จะไม่เปลี่ยนแผนตัวเองเข้าใจไหมครับ เออไม่ได้ไปดูคนนี้บอก buy คนนี้บอก sell อย่างเงี้ย เราก็มาเปลี่ยนเกิดความลังเลอย่างนี้ไม่ได้ไม่เอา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 แผนตัวเองเชื่อแผนตัวเองนะครับให้มันพังเพราะฝีมือเราดีกว่าไปเชื่อคนอื่นโอเคเนาะ ทีนี้แต่ว่าเราดูได้ ดูเป็นไอเดียได้นะอย่างเช่นอย่างเงี้ย อ่าผมให้ไอเดียว่าโอเคเฮ้ยมันน่าจะลงต่ออีกชุดหนึ่งสามารถที่จะ sell ได้นะครับท่านก็มา วิเคราะห์ในวิธีการของท่านอีกทีหนึ่งว่าท่านจะ sell ยังไงหาวิธีการ sell ยังไงที่มันเป็นฉบับสไตล์ของท่านเองอะไรเงี้ย โอเคนะครับ อ่ะ อะไรขายของนิดนึงครับสำหรับใครที่สนใจวิธีการเทรดด้วย Harmonic นะครับซึ่งผมเนี่ยสอนฟรีไว้อยู่แล้วนะ อ่าล่าสุดก็มีเรื่องของ เอ บี ซี ดี ใช่ไหมครับที่เพิ่งอัพให้ก็ไปดูซะนะครับส่วนพวกนี้นะครับเป็นคลิปเก่าก็สามารถที่จะดูดูก่อนได้ นะครับพวกนี้นะมาดูให้เรียบร้อยนะครับ มาดูให้เรียบร้อยซะส่วนใครที่อยากเข้าห้อง Discord รับบทวิเคราะห์ต่อวันนะครับมันคือบทวิเคราะห์นะมันไม่ใช่ Signal เออ ให้คลิกที่คำว่าสมัครนะครับอันนี้คือการสมัครผ่าน YouTube มีตัดผ่านบัตรแล้วก็ True Wallet นะครับส่วนใครที่ ส่วนใครที่ไม่มีเนาะก็สามารถที่จะเข้ามาที่ Discord ได้นะครับ เข้ามาเข้ามาที่ห้อง Discord ได้นะครับคลิกที่ลิงก์นี้นะลิงก์ลิงก์ลิงก์นี้นะครับ พอคลิกเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยครับให้ท่านแนะนำตัวให้เรียบร้อยนะครับที่ห้องนี้นะครับ แนะนำตัวให้เรียบร้อยซึ่งวิธีการแนะนำตัวเนี่ยครับ ให้ท่านพิมพ์ให้ท่านพิมพ์ลบ ind นะครับในห้องนี้นะให้พิมพ์ลบ ind ในห้องนี้พอพิมพ์เสร็จแล้วนะครับจะมีแบบสอบถามขึ้นมาให้ท่านตอบนะครับพอตอบแบบสอบถามเสร็จแล้วนะครับ ตัวห้องสำหรับในการแจ้งชำระเงินหรือสอบถามมันจะมันจะโผล่ขึ้นมาถ้าท่านไม่นำไม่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 แนะนำตัว ท่านจะไม่สามารถพิมพ์อะไรใน Discord ของผมได้เลยโอเคนะครับ ทีนี้ตัวอย่างนะครับบทวิเคราะห์ที่ผมส่งให้เนี่ย นะครับจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับที่ผมส่งให้นะ อ่า ส่งให้ประมาณนี้นะครับ อ่าของคริปโตก็เหมือนกัน นะครับ ก็ส่งให้ทุกตัวที่เข้าเงื่อนไขนะ ส่วนตัวไหนไม่ได้ส่งก็ขอเพิ่มเติมได้นะครับ ในในห้องนี้เห็นไหมขอเพิ่มเติมได้ เอียดเวฟส่งให้ช่วงบ่ายนะครับ สำหรับสมาชิกที่เป็น Super เอฟ ซี นะครับ มีให้ เนี่ยฮะ ทั้ง Forex ทองคำคริปโตมีหมด นะครับ ส่งให้ โอเคเนาะอ่า ถัดมาอะไรอีกอ่ะ อ๋อ นี่ฮะ รายละเอียดค่าสมัครสมาชิกเนาะก็จะมี พันห้าร้อย มี เก้าร้อย มี สามร้อย มี ห้าสิบ บาทนะครับ ท่านก็พิจารณาเอาเลยว่าชอบตัวไหน ต่อ ไอ บี ลดให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ บี เอ็กซ์ เอ็ม นะเนี่ยจาก พันห้าร้อย หรือ พันหนึ่ง จาก เก้าร้อย เหลือ หกร้อย อย่างเงี้ยจาก สามร้อย เหลือ สองร้อย มาอ่านเอา คอร์สเรียนที่เปิดอยู่ครับ ก็จะเป็นคอร์ส Harmonic Pattern กับ Smart Money Concept นะครับอ่ะอ่านเอาซะ นะครับ ข้อดีข้อเสียเขียนให้แล้วเรียบร้อยนะอ่าไม่พูดเยอะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นสมาชิกรายเดือนอยู่แล้วนะครับ อ่า สะสมครบ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็ส่งหลักฐานเข้ามาเดี๋ยวผมปรับให้ท่านเป็นนักเรียน full course ทันที ไม่ต้องจ่ายรายเดือนอีกต่อไปนะครับ ก็คืออยู่ด้วยกันยาวๆเลย นะครับอ่านี่ก็เป็นห้องนักเรียนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับ อันนี้คือคลิปสอนหลักไม่มีอะไรที่ต้องปิดบังครับ หัวข้อก็ประมาณนี้เลย นะครับ หัวข้อก็ประมาณนี้เลย นะครับ พอเราเรียนพวกนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นคลิปวิดีโอก็จริงนะครับ พอเราเรียนพวกนี้เสร็จแล้วปั๊บนะครับ ในทุกวันเสาร์เนี่ยเราจะมีการเราจะมีสอนสดกัน นะครับ ทุกวันเสาร์เราจะมีสอนสดกันเห็นไหมครับ ก็จะเห็นว่าเห็นไหมครับ ถามตอบปัญหายี่สิบห้า อ่ายี่สิบเก้า สิบสามเห็นไหมครับ เราจะมีกันทุกวันเสาร์นะครับ เสาร์นี้ก็มีเหมือนกัน นะครับ ก็อยู่ที่ว่าสมาชิกเนี่ย อยากให้ผมสอน เนื้อหาตัวไหน คือยังไม่เข้าใจตัวไหนของคลิปวิดีโออ่ะผมก็จะหยิบมาเป็นประเด็นในการสอนในการในสัปดาห์นั้นๆนะครับ มันถึงจะไปเร็วนะ ถ้าเราสอนสดเลยเนี่ยนะครับ บางท่านไปเร็วไปช้าไม่เหมือนกัน ส่งผลให้คนที่เข้าใจอยู่แล้ว เขาก็จะเริ่มหงุดหงิด ว่าแบบเออทำไมช้าจัง เหมือนเราเรียนหนังสือเหมือนเราอ่านมาก่อนอะแล้วเพื่อนแบบ ยังไม่ได้เรียนอย่างเงี้ยครับเราก็จะ แบบไม่มีอะไรทำไงรู้แล้วอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเรียนวิดีโอเสร็จแล้ว มาละมา คิว แอนด์ เอ กันดีกว่า มันเร็วกว่า นะครับ อ่า นี่คือห้องเก็บสถิตินะครับ ระบบที่ดีต้องทำ back test ได้ นะครับ ซึ่งการทำ back test นั้นมีข้อดีเยอะมากนะครับ อันนี้ท่านก็ ไปเขาเรียกว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งเรื่องของการทำ back test นะครับ อ่า นี่เป็นพวกคลิปสอนเก่า นะครับ นะครับ ก็ดูได้ นะครับ อ่า โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเรามาเจอกันใหม่นะครับ ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ